สวัสดีครับผม Anan Channel วันนี้มาอัปเดตต้นทุเรียนหลังจากผ่านร้อนผ่านหนาวมา และมี FC ถามถึงว่าต้นทุเรียนเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ผ่านฝนมาหลายสัปดาห์ ต้นไม้ได้มีการแตกกิ่งก้านใบ และพร้อมจะเริ่มการมีลูก ยังไงแล้วไปรับชมกันได้เลยครับเพื่อนๆ หลังจากที่เจอกับพายุฝนมาหลายครั้ง คือต้นไม้ได้มีการรับน้ำฝนทำให้ต้นใหญ่ขึ้น แต่การที่ต้นไม้ได้รับน้ำเยอะเกินไปก็จะทำให้เกิดต้นเป็นเชื้อราและเรียนกเหล่าแมลงต่างๆ มารุมกินนิดทำให้ต้นไม้ล้มตายได้ เราจึงจำเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นโคนต้น หรือกิ่งที่เป็นเชื้อรา เพื่อที่จะไม่ให้มันลามไปยังส่วนอื่นๆ บางครั้งก็อาจจะทิ้งร่องรอยให้เราได้จำว่า เราไม่ควรปล่อยละเลยต้นไม้ นี่คือภาพปัจจุบันของต้นทุเรียน วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูกันเล็กน้อย เรียกน้ำย่อย ยังไงแล้วผมกราบขอบคุณผู้ที่ติดตามช่อง Anan Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ